มอนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Pokemon Emerald Version นะครับ ตอนนี้อยู่ part ที่สี่แล้วนะครับ นี่นะผมผมกำลังอัดอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะไปแป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักครู่ เช็ค โอเค ต้องกลับแล้ว โอ้ถ้าใครเคยเห็นแบบนี้คนคิดว่าแปลกๆใช่ไหมครับ เขาบอกเลยครับว่านี่ไม่แปลกครับ เนื่องจากว่าตัวของผมเลือดเหลือน้อยแล้ว แล้วผมไม่อยากให้มันตาย ผมก็เลยต้อง Rock Smash ทุย ก็เป็นท่าครับ ผมจะเอามันไปรักษา เออโปเกมอนเซ็นเตอร์เว้ย เออ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เร็วเร็วสิวะ เร็วเร็วไอ้ เร็วเร็วไม่เอารักษาแล้วนี่เมื่อกี้ เอ๊ะ ขอคุยด้วยหน่อยครับคุณโปเกบอล เอ๊ะ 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 ทำไมข้าคุยไม่ได้โปเกมอนทรยศ พวกแกไม่ใช่เพื่อนของข้าอีกต่อไปทุย ถ้าเราไม่มีโปเกมอนแล้วเราจะแล้วเราไม่มีถ้าเราไม่มีโปเกมอนแล้วเราจะจับยังไงเหรอวะ เฮ้ย หรือคอสเทนเนอร์ yes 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 ไม่ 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 เออก็ได้ เฮ้ยเออเออเออ อืมอืมอืม เราเคยสู้คนนี้ไปแล้วนี่นะหรือเปล่า ผมยังไม่รู้เลย ผมชนะตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมยังไม่เคยอัด part ตอนผมชนะเลยนะ โอ้ โอ้ย เอิมถ้าอย่างนั้นผมขอทำการเปลี่ยน เปลี่ยนโปเกมอนก่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมอยากให้เจ้า ลาไอรอนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้มันวิวัฒนาการนะครับ ผมก็เลย เพราะมันจะพาผม swim ไปได้ แต่ไม่ได้ swim ถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ มา อยากสู้แล้วมาไอ้หนู เข้ามาเรียบร้อย Iron Tail หรือเปล่าวะ โอ้ยยังไม่รู้เลยท่าอะไรของมันเนี่ย Iron Tail เหรอ เอ๊ะ เพื่อนจัดการ มา ข้าวกล่องนายบางอาจมาทำเจ้าตัวที่ฉันเพิ่งจับได้ใหม่ ฉันจะมา แก้แค้นแก ไอ้กาก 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 Shock Wave เลย <gasps> ไม่มีผลเหรอ อือหือคงต้องเอาจริงแหละ Rock Tomb เป็นท่าแรงสุดแล้วสำหรับเจ้านี่ เพราะมันไม่แอคแท็กมาเส้นด้วย นี่คือท่าที่เกรียนที่สุดแล้วนะครับ โหอะไรอ่ะ กรง ตรงนี้มีไว้ตัดอะไร อู้ เดินมาอันแรกก็เจอเลยเว้ย เฮ้ยไอ้กากเรียบร้อยกลับบ้านทุย จะมาที่นี่เพื่ออะไรแล้ว จะกลับบ้านแล้วดูจะมาที่นี่เพื่ออะไร มาต่อ <gasps> ไอ้เบอร์ข้าเกลียดท่านี้ของเจ้ามากเจ้าเอาไป Shock Wave เสร็จโก ถ้าผมว่าจะไปเก็บเวลต่อกับเจ้าซูแบทหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แต่ที่แน่ๆอยากเก็บเวลกับซูแบทมากเลย รับข้อมูลที่ไม่จำเป็น กลับมาต่อเลย เมื่อกี้ผมยุ่งนิดนึงนะครับ อย่าดิว่า ลุยต่อลุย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 เข้าไปทะลวง ต้องทะลวงถ้าไม่ทะลวงมันจะกาก ใช่ปะเนี่ย เรียบร้อยถ้าผมมาก่อนนี้ได้นะแล้วผมยังเพิ่งเริ่มเล่นนะ ผมมาที่นี่ตั้งแต่นานแล้วครับ ตีไม่เข้าอีกโอ้ยสปอนบ้าอะไรเรานี่แน่ หลับไปซะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยทำไมชอบมาอย่างนี้เนี่ย ทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ยกากโอ้แค่นี้ เสร็จ ไอ้นี่กระถาไม่หยุดไม่หย่อน ไอ้งูข้ามีเจ้าแล้ว เจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความกาก นี่ไง เห็นไหมพระเจ้าแห่งความกาก เพราะโดนตัวเนี้ยตีทีเดียว ครอกฟี่ครอกฟี่ล็อกสแมชิง ล็อกสแมชิง ล็อกสแมนไม่เคยทำให้ผมผิดหวังล็อกสแมชิง ไปต่อทุบหินทุกก้อน ล็อกสแมชิง ไป มาชาองค์ก็ใจหาย มาเวลสิบเจ็ดเกี่ยวเวลได้พอดีเลยเนี่ย มา ไอ้กากท่ายังกากเลยท่ากากยันหน้าเลย โอ้ ดูเลือดเราซะก่อนไอ้กาก สวัสดีเวลกากว่าแต่ดูเวลเราแล้วดูเลือดด้วย เลือดเต็มเท่าไหร่แกดูไว้ให้ดี เราเนี่ยแหละโหดสุดแล้ว Shock Wave ก็ตายแล้ว จบข่าวจะเวล up ป่ะโอ้ยแค่ตัวเดียวเอง ต่อสู้แบท ไออึดเหรอไออึด สวัสดีไออึด ไออึด ถ้ามันเวลห้าสิบแล้วมันจะอึดนะครับ มา มาพร้อมสู้ พร้อมสู้แต่ก่อนอื่นกลับไปรักษาก่อน เลือดเลือดเหลือแค่แค่ไหนก็ต้องรักษา ช่างละ เพื่อเพื่อวิวัฒนาการต้องสู้อย่างเดียว ไม่หยุด หยุดเดี๋ยวตาย มันไม่ชอบถอย ถอยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายทุยเกี่ยวปะเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็ทำตัวลูกผู้ชายอยู่นั่นแหละ พอเดี๋ยวสู้ ไม่รู้ตัวเมื่อกี้มันลูกผู้ชายผู้ชายหรือผู้หญิง เนี่ยลูกลูกผู้หญิง Shock Wave ผมส่วนใหญ่บางส่วน ส่วนเนี่ยลูกลูกผู้หญิงแก อยากเจอลูกผู้ชาย เข้าใจมั่ง เออเรียบร้อย โปเกมอน ซัมมรี่ หลี่ ขึ้น พ็อกเก็ต Shock Wave ล็อกทอม ลง ราชาองค์เก่าใจร้าย เราเกลียดราชาองค์เก่าเลยอยากมีราชาองค์ใหม่
อุ้ยเย็นเฉียบทำไมห้องเราเย็นเฉียบเลยอะ
ก็คิดดูเพราะใครเป็นคนเปิดแอร์
นี่การ์ตูนการ์ตูน อะการ์ตูนโอ้ยเจ็บขาพ่อเลยเห็นไหม นี่มือหมอจะไม่ได้เอาออกไปเลยที่เยี่ยวรถที่นอนเมื่อคืนอะ
เหรอ
เลอะอะไร เปิดให้ แล้วทำไมมันมาเป็นอะไรเนี่ย
ดู YouTube
ให้น้องดูเบบี้ดูเนี่ย อ่ะแล้วจะเปิดไง
ดูไหมจูราสสิกอะ ดูไหมคะ หนาวอ่ะ โอ้ย
ช่วยปล่อยฉันไว้คนเดียวได้ไหม ฉันว่าแล้วโรคของเวนดี้เป็นโรคติดต่อ ดูสิปีเตอร์พวกเด็กๆหงอยกันหมดแล้วเนี่ย
อยากดูจูราสสิกพาร์คอ่ะทำไม
ให้หนูดูอันนี้จบก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
หยุดนะกัปตัน
ไหนกัปตัน